สบายดีพี่น้องปองปายทุกข่ทุกคนมื่อนี้มาพบกับส่งขอบครัวแม่ศิเวเลพรมื่อนี้สิพามาเหเาตุกับตมัดจิ๋วง่ายๆมาเบิ่งขั้นตอนและวิธีเหตุนำกันเลยก่อนอื่นแม่น,นํำทั่วเลืองที่มาไว้แล้วมาล้างนำให้สะอาดสามหาซีนำ้ำการมาทั่วเลืองแม่นมาประมาณหนึ่งส่วโมงก็ได้ ค่ะไพ่บ่มีเวลาอันนี้สําหรับค่อยแมนมาไว้แต่กลางคืนมาสาวกันแมนหนึ่งเลยหลังนำสามหาสีน้ำจนน้ำใส หลังนำแล้วมาเกียมเสือใส่หัวแลวเกียมหนึ่งหรือไพรมีซึ่งกันหนึ่งใส่ซึ่งก็ได้นำถรรั่วเลืองมาหนึ่งใส่เวลาประมาณ30นาทีปิดฝาเดอ้อถรรั่วเลืองสุกแล้วเขาจะนำถรรั่วเลืองมาตำเครื่องประกอบมีพริกไทยป่น หัวพกัวทอดเือแป้งนัวหรือว่าปงสุรดน้ำตาลทรายก่อนอื่นหมดแม่นนำหัวพกัวทอดมาตำให้แหลงหรือว่าใครมีเวลาก็จะตำเอาแล้วก็ทอดเลยก็ได้ดเป็นยาง จากนั้นแม่นำถั่วเหลืองทีหนึ่งสุกเร็วมาตำพอหยามๆเนาะตนตำแม่ตำอนมันห่อนเด้อเ่จะเห็นในถั่วเหลืองมันแหลกไวแล้วเ็าจะมาปรุงรสใส่พริกไทยประมาณสองบวงบวงแกงเลอปร,ประมาณหนึ่งบวงก็ได้แล้วใส่เกลือประมาณหนึ่งบวงแกง ใส่ปงซูรด1หนึ่บวงกาเฟใส่น้ำตาลประมาณทรงบวงหรือว่าอยากใส่ก็ได้บอกเป็นยังหลังจากนั้นเมนตํตำให้เขากัน ต้ถั่วเหลืองเข่ากันดีแล้วเราจะนำถั่วเหลืองมาขวเราจะข้างหม้อห้ห้อนก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันหนึ่งบวงแกงหม้อห้อนแล้วเราจะนำถั่วเหลืองที่ต้าแล้วมาขวอีกทื่อนึงไปไม่สิน้นหมูใส่ได้เด้อผักฝักแล้วก็ขวใส่ สุกแล้วเก็เอาถั่วเหลืองลงใส่แล้วก็คนให้เขากันแลืบางคนอาจจะมาปรุงตอนขัวนี้เลยก็ได้บ่เป็นนําเอาน้ามาใส่ประมาณสองจองราแบบเด้อแ,แต่มนะสมใส่ใส่ให้มันเขากันหรือว่าใส่น้ํามันพืชก็ได้สีมึงรดศาสตามใจมากสามารถเสริมเติมได้ ขวดถัวเลืองสุกแล้วเราจะตักใส่ถ้วยแล้วเราจะมาขัวเขาเนาะเขาก็จะมีข้าสารที่มาแล้วกะทีหนึ่งถ้วยน้ำตาล1อยห้าสิบกรัม เาจะมาขวบเขาก่อนอื่นมันเอากระที่ใส่หมอใส่ใบเตยให้หอมหมอฝดแล้วเขาจะเอาน้ำตาลตาลใส่กระลน้นโคลนให้น้ำตาลเปื่อยแล้วเอาเข่าลงใส่ ใส่ไฟกลางคนคนให้เข่ากันคนไฟเรื่อยๆย,ย่านเขา่าติดหมอหมอฝดคนไปเรื่อยๆ เริ่มปิดแก๊สเลยแล้วมาตักใส่ถ้วยเยียมหอข่าขัวที่สุกแล้วถั่วเลืองที่ขัวแล้วใบตอง อกใส่สำหรับหมัดไผ่บํมมีก็ะใส่เสียกฟางมาเบิ่งวิธีห่อน้ำกันเลยเอาจัยเข่าประมาณหนึ่งบวงกะใส่ถั่วเลืองกับประมาณหนึ่งบวงว่าตามใจมักไผ่หมักใจลายก็ะใส่ลายเอาจจะพับเ,เข่ามา กะพับส่วนมือน่นอยังไงมันแน่นนะเมนใส่ไม่ดันดันเข้าไปหรือว่าตอะตอเข่าให้มันแน่นเด้อเอาก็ใส่ตอกหมัดมัดหอบหนึ่งหรือว่าสองหอบกระไดอกเป็นยังก็คิวคิวตอกนะอาจจะใส่สามสิบก็ะไดเพื่อมันงาม ่อาแล้วสำเร็จแล้ว่หอหนึ่งต้มมัดจิวเอาเบิ่งอีกเ่อหนึ่งเด้เอาไปใส่ใจบวงหนึ่งเร้วของก็จะต้มต้มเข่าให้มันงามแล้วก็พับพับเต็งไวย้ยันนำเขา่าก็จะมือเน่น เนนอีกคือเก่าเนาะคือกับหอสมกำหมัดมัดอีกหอบนะึ่งแล้วมาเบิ่งนํำกันอีกเด้อออขาต้มหมัดจิวสำเร็จแล้ว เอาก่เกียมหนึ่งใส่ซึ่งหรือหวดก็ได้ใส่เวลาหนึ่งประมาณ30นาทีเด้อปิดฝาถ้าวันหนึ่งโดนหลายนะเข่ามันสิเลหอดแล้ว30นาทีเขาต้มซุปแล้วมาเบ่งหน้าตาของเขาต้มมาจิ้วกันเลย หอมกะทิหวานมันลองไปเห็ดกินมึงเดอ้อง่ายๆเห็ดกินก็ได้เห็ดขายก็ดีมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหนะ้าบายยขอบใจ